ครับสวัสดีครับ Banna Garage นะครับ วันนี้มี Xmax300 นะครับ มาซ่อมโช้คหน้านะครับ อันนี้ก็ติดตั้งชุดสปริง ของ Yss มานะ พร้อม PD Valve หายไปนานนะผมว่าน่าจะใช้ยาวนะครับ เกิน 20,000 โลแหละผมว่านะครับ อันนี้มันรั่วแล้วก็เอามาซ่อมนะฮะถือโอกาส ทำความสะอาดภายใน น้ำมันก็เก่ามากนะ เก่าดำเลยแหละนะครับ ถอดก็ ค่อนข้างยากนะฮะน็อตเหมือนน็อตตายบางจุดนะครับ อันนี้จะพามาดูก็คือ ซีลนะครับซีลเดี๋ยวเราเปลี่ยนครบชุดเลยนะครับ 4 ชิ้นซีลแท้ Xmax ซีลราคาถูกนะฮะ ชุดหนึ่ง600 กว่าบาทเท่านั้นเอง สิ่งที่ วันนี้อยากจะพามาดูเป็นพิเศษ ก็คือ ปลอกของ กระบอกโช้คนะฮะ สารเคลือบไม่มีเหลือแล้วนะฮะ เงาแวบเลยนะนี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้อง service โช้คตามอายุนะครับ ถ้าเราไม่ service โช้คตามอายุเนี่ยปลอกสารเคลือบอะไรพวกนี้มันจะหลุดลอกล่อนนะครับ เนี่ยเงาเลยนะครับ เงาเลยนะครับ เนี่ยไม่เหลือเลยสารเคลือบนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามาถึงขั้นนี้จริงๆเราก็อยากจะเปลี่ยนนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะ เบิกใหม่มาเปลี่ยนนะครับ ลูกค้า ไม่ได้ซื้อมานะไม่ได้ซื้อมาก็ไม่เป็นไรก็เปลี่ยนตามที่ลูกค้าสั่งนะครับ ครับก็เสร็จเรียบร้อยนะสำหรับการซ่อมโช้คนะครับ Xmax นะครับด้วยอะไหล่แท้นะครับ ตอนนี้ติดตั้งชุดสปริง kit ของ Yss เข้าไปนะมาพร้อม PD Valve นะครับ ตัวนี้นี่ก็ถือว่าดีนะคุ้มค่าคุ้มราคานะครับ ครับโช้คเราก็นำมาติดตั้งใส่แผงคอนะครับ ไขบนไขล่างนะครับ ด้วยประแจ torque นะครับ เนี่ยเพราะน็อตยึดบังโคลนพวกเนี้ยข้างในมันก็จะเป็น น็อตตัวแบนก็กลายเป็นตัวเมียมานะครับ หลายๆชิ้นก็ไม่ค่อยเดิมนะ บางชิ้นก็ over torque มาเนี่ยทำประแจ torque ของโกเคนนะครับ โกเคน T50 ใช้กับบล็อกลมนะ ปีกล้มเลยนะฮะตัวใหม่ด้วย เสียดาย คันนี้ทำเนี่ยไม่คุ้มค่าเครื่องมือนะครับ ทำการไข torque นะครับน็อตเบรกนะครับ ไม่ให้มัน over torque เหมือนตอนที่มานะครับ ตอนที่มานี่ทำประแจผม พังไปเลยนะครับ ปีกล้มเลยนะฮะ เจ็บใจมากเลย ทำไม ไขงานได้ ห่วยขนาดนี้ก็ไม่รู้เนาะใครร้านไหนใครก็ไม่รู้ นะครับ เจ็บใจมากนะครับ ไม่ใช่งานร้านผมแน่นอนนะ เพราะว่าไม่มีคราบ น้ำยากันคลายสีแดงเลยนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการซ่อมโช้คหน้า Xmax300 นะครับ ด้วยอะไหล่แท้ น้ำมัน ohlins นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ